สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้พบกับคุณครู Kemchuda K ผาธิกรนะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการทำเบเกอรี่ในวิชาเบเกอรี่ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่และการแต่งหน้าเค้กนะคะ วันนี้เราจะทำเกี่ยวกับขนมปังซอสมะพร้าวนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกคือเราจะทำตัวขนมปังก่อนนะคะ ก็จะมีแป้งขนมปัง น้ำตาลทราย เกลือ ยีสต์ น้ำ ครีมเทียม ไข่ไก่ และมาการีนค่ะ นั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่แป้งขนมปังไปก่อน ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือนะคะ เวลาใส่เกลือเนี่ยเราจะไม่ให้ใส่ ติดกับยีสต์นะคะ เพราะยีสต์จะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่แยกกันคนละด้านนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ นะคะ แล้วก็ครีมเทียมนะคะ เราก็แทนนม ตัวครีมเทียมนะคะ แล้วก็น้ำค่ะ แล้วเราก็เริ่มตีเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเมื่อแป้งรวมตัวเป็นก้อนนะคะ เราก็จะใส่มาการีนลงไปค่ะ เพื่อให้มาการีนเนี่ย ทำให้แป้งมี เนื้อที่มันวาวนะคะ แล้วก็ไม่ติด หม้อตีค่ะ แล้วเราก็ตีต่อไปประมาณ 15 นาทีค่ะ แป้งตีไปได้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เขาก็จะเริ่มรวมตัวกันเป็นก้อนนะคะ ถ้ามาครบเวลาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะพักเขาให้ขึ้น แล้วถึงจะนำมาขึ้นรูปใส่ไส้ค่ะ จะตัดแป้งที่ได้นะคะ ก้อนละ100 กรัมค่ะ แล้วก็คลึงให้เขามีลักษณะกลมนะคะ วางไว้ คลึงเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ก้นแก้วนะคะ ทามาการีนหรือเนยสดก็ได้นะคะ แล้วก็กด ให้เขาแบน ให้เขามีช่อง นะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เขาขึ้นอีกทีหนึ่ง นะคะ ช่องเราทำไว้เนี่ยสำหรับใส่ซอสค่ะก็จะเป็นของการลักษณะกลม ถ้าเรากดลงไปนะคะจะมีลักษณะเป็นหลุมนะคะหลังจากนั้นใช้มือกดตรงกลางให้แบนนะคะให้เขาเป็นลักษณะเหมือนแอ่งนะ เพื่อเราจะได้ใส่ซอสตอนที่เขานำเข้าอบเสร็จแล้วนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพักแป้งประมาณ 40-45 นาทีเพื่อให้แป้งขึ้นฟูก่อนนำเข้าเตาอบค่ะ เราหมักแป้งครบ 45 นาทีแล้วนะคะเราก็จะนำเข้าเตาอบค่ะที่ไฟ 150 องศานะคะนานประมาณ 10 ถึง 12 นาทีค่ะ เราอบเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำออกจากถาดเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยจะทาด้วยเนยหรือมาการีนค่ะ เพื่อให้เขาหน้ามันๆวาวๆนะคะ หลังจากที่เราทำตัวแป้งแล้วนะคะเราจะมาดูส่วนผสมของซอสมะพร้าวนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วทำยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือจะมี นมนะคะ กะทิ นะคะมะพร้าวอ่อน แล้วก็วิปปิ้งครีมค่ะ น้ำมะพร้าว น้ำตาลไอซิ่งแล้วก็แป้งกวนไส้ค่ะจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่กลิ่น มะพร้าวลงไปนะคะ กรองเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะใส่กลิ่นมะพร้าวลงไปค่ะเพื่อให้ความหอมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปค่ะ เราจะนำขึ้นตั้งไฟนะคะโดยใช้ประมาณซุปใช้ไฟอ่อนๆนะคะคนเข้าไปเรื่อยจนกว่า ซอสมะพร้าวจะข้นและสุกนะคะ เมื่อเรากวนไปเรื่อยๆนะคะจะได้ลักษณะความข้นของซอสมะพร้าวแล้วมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ อันนี้คือใช้ได้แล้วนะคะแล้วเราก็จะทิ้งให้เย็นเดี๋ยวเรารอขนมปัง สุกแล้วเราจะใส่ลงไปในหน้านะคะ เราก็เอาซอสมะพร้าวที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ใส่ตรงกลางค่ะ น่าทานไหมคะ เสร็จกันแล้วนะคะ ขนมปังซอสมะพร้าวนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ มีเนื้อมะพร้าวอ่อนตรงหน้าตรงกลางนะคะ สัปดาห์นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนะคะ ขอบคุณค่ะ